กองทัพภาคที่ 3 ได้สนองแนวทางพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ที่ต้องการให้ราษฎรที่สมัครใจเข้าร่วมโครงการ ได้มีที่อยู่ที่ทำกิน โดยให้ดำรงชีวิตแบบพอเพียง และฝึกให้ช่วยเหลือภารกิจด้านความมั่นคงให้กับทางราชการ ซึ่งมีพื้นที่เป้าหมายอยู่ในจังหวัดแม่ฮ่องสอน 30 หมู่บ้าน จังหวัดเชียงใหม่ 13 หมู่บ้าน และรวมโครงการจัดตั้งหมู่บ้านยามชายแดนอันเนื่องมาจากพระราชดำริ 5 หมู่บ้าน ซึ่งดำเนินการโดยสนองแนวทางพระราชทานตามที่พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงมีพระราชปณิธาน สืบสาน รักษา ต่อยอด ตามแผนการขับเคลื่อนที่กำหนดไว้ คือแผนงานด้านความมั่นคง แผนงานด้านการพัฒนาสังคม คุณภาพชีวิต และเศรษฐกิจชุมชน แผนงานด้านการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม และแผนงานด้านการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน ซึ่งปีที่ผ่านมามีการขับเคลื่อนการดำเนินงานที่สำคัญ ดังนี้ เมื่อวันที่ 2 และ 3 มีนาคม 2566 พลเอกสุรยุทธ์ จุลานนท์ ประธานที่ปรึกษาโครงการพัฒนาราษฎรชาวไทยภูเขาอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ตรวจเยี่ยมโครงการหมู่บ้านพัฒนาเพื่อความมั่นคงพื้นที่ชายแดนอันเนื่องมาจากพระราชดำริ สามหมู่บ้าน คือบ้านซอแบะ บ้านป่าโหล บ้านดอยผีลู และโครงการจัดตั้งหมู่บ้านยามชายแดนอันเนื่องมาจากพระราชดำริ สองหมู่บ้าน คือบ้านดอยผักกูด และบ้านแม่สวยอู โดยมีข้อสั่งการที่สำคัญดังนี้ ขอให้ขับเคลื่อนการขอสัญชาติให้กับราษฎรที่ยังไม่ได้รับสัญชาติไทย เพื่อให้ได้รับสิทธิต่างๆ ของภาครัฐ ให้ส่งเสริมอาชีพด้านการเกษตร อบรมให้ความรู้โดยเน้นการปลูกไม้ผลยืนต้น ลดการปลูกพืชเชิงเดี่ยว ขอให้ราษฎรช่วยกันดูแลสภาพแวดล้อมในพื้นที่ให้มีความอุดมสมบูรณ์ ให้ส่งเสริมเรื่องการศึกษาของเยาวชนให้มีโอกาสได้เรียนในระดับที่สูงขึ้น เพื่อจะได้นำความรู้ต่างๆ มาพัฒนาพื้นที่ โดยเน้นการศึกษาในวิชาชีพครู และวิชาชีพด้านสาธารณสุข ซึ่งปัจจุบันขาดบุคลากรจำนวนมาก พร้อมทั้งพิจารณาจัดตั้งศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก และพิจารณาบรรจุครูประจำโรงเรียนที่อยู่ในพื้นที่ห่างไกล อีกทั้งขอให้พิจารณาจัดตั้งศูนย์สาธารณสุขมูลฐานชุมชนในพื้นที่ที่ยังขาดแคลน เพื่อให้ราษฎรเข้าถึงบริการด้านสาธารณสุขอย่างทั่วถึง การส่งเสริมทุนการศึกษาหลักสูตรพยาบาลศาสตรบัณฑิต ประจำปี 2566 ให้กับเยาวชนที่มีผลการเรียนดี มีฐานะยากจน และภูมิลำเนาอยู่ในโครงการพัฒนาราษฎรชาวไทยภูเขาอันเนื่องมาจากพระราชดำริ หากจบการศึกษาแล้ว จะต้องกลับมาปฏิบัติงานในพื้นที่ภูมิลำเนาของตนเอง ซึ่งกองทัพภาคที่ 3 โดยกองพลพัฒนาที่ 3 ได้ประสานงานกับสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดแม่ฮ่องสอน สนับสนุนทุนการศึกษาตามโครงการพระเมตตาสมเด็จย่า ภายใต้ทุนการกุศลสมเด็จย่า จำนวน 3 ทุน และพลเอกสุรยุทธ์ จุลานนท์ ได้กรุณาสนับสนุนทุนการศึกษาหลักสูตรพยาบาลศาสตรบัณฑิต วิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีพะเยา จำนวน 5 ทุน ปัญหาน้ำไม่เพียงพอของหมู่บ้านยามชายแดน กองพลพัฒนาที่ 3 ได้ประสานขอรับการสนับสนุนงบประมาณจากสำนักงานกปร.เพื่อจัดหาถังกักเก็บน้ำและรางน้ำสำหรับรองน้ำฝน ติดตั้งให้กับราษฎรในหมู่บ้านยามชายแดน 5 หมู่บ้าน รวม 140 หลังคาเรือน อาคารเรียนโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านปุงยาม มีพื้นที่ไม่เพียงพอ กองทัพภาคที่ 3 โดยกองพลพัฒนาที่ 3 จัดกำลังพลร่วมกับราษฎรเข้าปรับปรุงอาคารเรียน โดยเพิ่มพื้นที่ชายคาบริเวณด้านหน้าห้องเรียน โดยได้รับงบประมาณจากพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์จำนวน 193,283 บาท ปัจจุบันดำเนินการปรับปรุงเสร็จเรียบร้อยแล้ว หอพักนักเรียนโรงเรียนสังวานวิทย์ 3 ชำรุดทรุดโทรม กองทัพภาคที่ 3 โดยกองพลพัฒนาที่ 3 จัดกำลังพลเข้าปรับปรุงหอพักนักเรียน 2 อาคาร โดยได้รับงบประมาณจากพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์จำนวน 870,400 บาท ปัจจุบันดำเนินการปรับปรุงแล้วเสร็จเรียบร้อย เมื่อวันที่ 28 ถึง 29 มิถุนายน 2566 พลเอกนิพนธ์ ภารนิต รองประธานที่ปรึกษาโครงการพัฒนาราษฎรชาวไทยภูเขาอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ตรวจเยี่ยมโครงการพัฒนาราษฎรชาวไทยภูเขาอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ณ ศูนย์บริการและพัฒนาที่สูงปางตองตามพระราชดำริ ศูนย์บริการและพัฒนาลุ่มน้ำปายตามพระราชดำริ จังหวัดแม่ฮ่องสอน ศูนย์ศิลปาชีพจังหวัดแม่ฮ่องสอน และโครงการจัดตั้งหมู่บ้านยามชายแดนอันเนื่องมาจากพระราชดำริ บ้านอาโจ้ จังหวัดแม่ฮ่องสอน โดยมีสรุปข้อสั่งการดังนี้ ขอให้หน่วยงานนำรูปแบบการเรียนรู้ของศูนย์บริการและพัฒนาที่สูงปางตองตามพระราชดำริ ที่เป็นต้นแบบการส่งเสริมให้กับราษฎรบนพื้นที่สูง ศูนย์บริการและพัฒนาลุ่มน้ำปายตามพระราชดำริ จังหวัดแม่ฮ่องสอน ที่เป็นต้นแบบส่งเสริมให้กับราษฎรพื้นที่ราบ และศูนย์ศิลปาชีพจังหวัดแม่ฮ่องสอน เข้ามาส่งเสริมและพัฒนาอาชีพแก่ราษฎรในพื้นที่ โดยสร้างความเข้าใจให้กับราษฎรในเรื่องการฟื้นฟูและอนุรักษ์ทรัพยากรป่าไม้ในพื้นที่ให้มีความอุดมสมบูรณ์ สามารถให้คนอยู่ร่วมกับป่าได้ อีกทั้งให้ส่งเสริมการปลูกพืชไม้ผลยืนต้นที่เหมาะสมกับพื้นที่ และขอให้ราษฎรช่วยเป็นหูเป็นตารายงานข่าวสารด้านความมั่นคงให้กับหน่วยงาน เพื่อป้องกันการกระทำผิดกฎหมายทุกรูปแบบ การสัมมนาเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานโครงการพัฒนาราษฎรชาวไทยภูเขาอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ประจำปี 2566 ณ จังหวัดเชียงใหม่ โดยมีพลเอกพงษ์เทพ เทพประทีป ที่ปรึกษาโครงการพัฒนาราษฎรชาวไทยภูเขาอันเนื่องมาจากพระราชดำริเป็นประธาน มีผู้ปฏิบัติงานในพื้นที่จังหวัดแม่ฮ่องสอน จังหวัดเชียงใหม่และจังหวัดตาก รวม 50 หน่วยงาน ร่วมการสัมมนาและได้แบ่งกลุ่มระดมความคิดเห็น ขับเคลื่อนแก้ไขปัญหาต่างๆ ดังนี้ หัวข้อที่ 1 แนวทางการส่งเสริมให้เยาวชนในพื้นที่มีโอกาสได้เรียนในระดับที่สูงขึ้น สามารถประกอบอาชีพได้มากขึ้น มีการสร้างรายได้ให้กับครอบครัว ทำให้เกิดประโยชน์ในระยะยาว เพื่อให้มีโอกาสเจริญก้าวหน้า นำความรู้ต่างๆ มาพัฒนาคนในพื้นที่ และสร้างเยาวชนให้เป็นพลเมืองที่มีคุณภาพ หัวข้อที่ 2 แนวทางการส่งเสริมสนับสนุนอาชีพด้านการเกษตร โดยการปลูกไม้ผลเมืองหนาวให้เหมาะสมกับพื้นที่ เนื่องจากราษฎรส่วนใหญ่ปลูกพืชไร่หมุนเวียน การขับเคลื่อนแผนงานการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานของโครงการพัฒนาราษฎรชาวไทยภูเขาอันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดแม่ฮ่องสอน แผนงานโครงการปรับปรุงเส้นทางในพื้นที่หมู่บ้านพัฒนาเพื่อความมั่นคงพื้นที่ชายแดนอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่จังหวัดแม่ฮ่องสอน ระยะทาง 257 กิโลเมตร รวม 30 โครงการ ผ่านพื้นที่ของกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช 13 โครงการ อนุมัติให้ใช้พื้นที่แล้ว 5 โครงการ และผ่านพื้นที่ของกรมป่าไม้ 17 โครงการ อยู่ระหว่างการพิจารณาอนุมัติให้ใช้พื้นที่ ซึ่งจังหวัดแม่ฮ่องสอนได้จัดแผนงบประมาณพัฒนาจังหวัดรองรับไว้เรียบร้อยแล้ว โดยในปี 2566 ดำเนินการไปแล้ว 9.9 กิโลเมตร และปี 2567 จะดำเนินการอีก 13.7 กิโลเมตร แผนงานขยายเขตระบบไฟฟ้าให้แก่หมู่บ้านในโครงการหมู่บ้านพัฒนาเพื่อความมั่นคงพื้นที่ชายแดนอันเนื่องมาจากพระราชดำริในจังหวัดแม่ฮ่องสอน แบ่งออกเป็น 11 เส้นทาง ผ่านหมู่บ้านเป้าหมาย 34 หมู่บ้าน ปัจจุบันการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคได้จัดทำรายงานวิเคราะห์ผลกระทบสิ่งแวดล้อมครั้งที่ 2 เรียบร้อยแล้ว อยู่ระหว่างขั้นตอนของหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง พิจารณาเสนอเข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรี คาดว่าจะแล้วเสร็จในปี 2567 หากได้รับการอนุมัติจะดำเนินการก่อสร้างแล้วเสร็จตามแผนงานในปี 2569 ปัญหาเรื่องการติดต่อสื่อสาร บริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติจำกัด ได้จัดทำแผนการติดตั้งระบบอินเทอร์เน็ตผ่านใยแก้วนำแสง ครอบคลุมพื้นที่ทุกหมู่บ้านเป้าหมายในโครงการ โดยคาดว่าจะแล้วเสร็จตามแผนงานในปี 2569 การจัดตั้งหมู่บ้านยามชายแดนบ้านดอยผักกูด บ้านแม่สวยอู และบ้านอาโจ ให้เป็นหมู่บ้านที่ถูกต้องตามพระราชบัญญัติลักษณะปกครองท้องที่ พุทธศักราช 2457 ในห้วงที่ผ่านมา จังหวัดแม่ฮ่องสอนได้ขับเคลื่อนการจัดตั้งหมู่บ้านให้เป็นหมู่บ้านที่ถูกต้อง เป็นหมู่บ้านกรณีพิเศษโดยใช้เหตุผลด้านความมั่นคง ไปยังกรมการปกครองแล้ว แต่ติดในข้อกฎหมายไม่เข้าหลักเกณฑ์การจัดตั้งหมู่บ้าน ปัจจุบันจังหวัดแม่ฮ่องสอน อยู่ระหว่างการขับเคลื่อนการรวมหมู่บ้านดอยผักกูด และบ้านน้ำปลามุง โดยแยกออกจากหมู่บ้านเดิมจัดตั้งเป็นหมู่บ้านใหม่ สำหรับบ้านแม่สวยอูและบ้านอาโจ อยู่ระหว่างการพิจารณาหาแนวทางการจัดตั้งของจังหวัดแม่ฮ่องสอนต่อไป การขับเคลื่อนแผนแม่บทโครงการพัฒนาเพื่อความมั่นคงในระดับพื้นที่ในเขตกองทัพภาคที่ 3 สำนักงานเลขานุการคณะกรรมการพัฒนาเพื่อความมั่นคงในระดับพื้นที่ในเขตกองทัพภาคที่ 3 ร่วมกับจังหวัดแม่ฮ่องสอนและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินการร่างแผนแม่บทโครงการพัฒนาเพื่อความมั่นคงเฉพาะพื้นที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนระยะ 5 ปี ทั้งนี้กองทัพภาคที่ 3 ได้ดำเนินการส่งร่างแผนแม่บทฉบับสมบูรณ์ที่สำนักนโยบายและแผนยุทธศาสตร์ความมั่นคงกอรมน และสภาความมั่นคงแห่งชาติได้ให้ความเห็นชอบในหลักการแล้วไปยังกอรมนเมื่อวันที่ 2 ธันวาคม 2565 ปัจจุบันยังรอความคืบหน้าในการขับเคลื่อนผ่านกลไกที่เกี่ยวข้องตามระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรี เพื่อไม่ให้ล่าช้าเกินกรอบระยะเวลาของโครงการในปีพ.ศ. 2566 ถึง 2570 จากการดำเนินงานดังกล่าว กองทัพภาคที่ 3 และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง พร้อมที่จะร่วมใจกันสนองงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริอย่างเต็มขีดความสามารถ เพื่อให้ประชาชนที่อยู่ห่างไกลมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น และมีส่วนร่วมในการช่วยกันรักษาความมั่นคงของประเทศอย่างยั่งยืน ตามพระปฐมบรมราชโองการ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรรามาธิบดีศรีสินมหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว เราจะสืบสาน รักษาและต่อยอด และครองแผ่นดินโดยธรรม เพื่อประโยชน์สุขแห่งอาณาราษฎรตลอดไป